อายุ 84 ปี มีปัญหานี่ปวดหลังกับปวดขา เป็นเวียนหัว
เป็นเวียนหัว
ความดันก็หลาย
ความดัน
จ้า
แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็พอกินมากินกาแฟตัวนี้มันก็ค่อยความดันก็บ่ค่อยหลายแล้วก็วินก็บ่วินจ้ะ
ครับ
อยู่ดียังสบาย
ครับ
หลงลืมก็บ่หลงบ่ลืมคือเก่าแต่ก่อนมันหลงเอาหยังไว้ใส่หลงหันลืมมันทำกับข้าวบางเทื่อบ่ใส่ผงชูรสบ่ใส่หัวน้ำ
ประมาณกี่กล่องครับที่ว่าอาการมันดีขึ้น
กินจังซี่นี่จังซี่นี่
ครับ
แบบนี้นั่นเพิ่นส่งให้กินแต่ละครึ่งห่อ
อ๋ออย่างละครึ่งครับ
อย่างละครึ่งกินสองคน กินมาอยู่3-4วันความจำก็ค่อยขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อยจำก็ดีขึ้น
สาม ครับ
ไปใช้เขาถามก็ตอบถูกแต่ก่อนตอบบ่ถูก
ครับ ครับ
ไป
แล้วอย่างอื่นภาพรวมอย่างอื่นมีอะไรที่ดีขึ้นมาบ้าง
ที่ดีขึ้นก็แข้งขาก็บ่ปวดได้ล่ะ
ขาก็ไม่ปวด
จ้า
ครับ
ดีหมดทุกอย่างบั้นเอวนี่ก็บ่ปวดบ่มีหยังแต่ก่อนนี่ปวดจ้าแต่ก่อนปวดคักปวดโอ้ย
เอวก็ไม่ปวด ครับ
ไปนวดให้เขามานอนปันตาย เจ็บคิงหลายเดี๋ยวนี้ไปนวดมึงสิไปเท่าใดกูก็บ่มีเจ็บคิงกูบ่มีเมื่อย
ครับ ครับ
ไปนวดได้สบายมาก
แต่ก่อนนี้นวดก็ไม่มีแรง
บ่มีแรงเลยแต่ก่อนจะพาให้กินกาแฟนี่นวดได้มื้อละ2คน3คนเท่านั้นล่ะยัง
ครับ กินบาลานซ์คอฟฟี่กับดอบิโอประจำใช่ไหมครับ
จ้า ดีขึ้นหมดเลยจ้าน้ำมันนี้ก็บ่ปวดบ่เมื่อย
อ๋อร่างกายดีขึ้นหมดคือภาพรวมดีหมด
สบายมาก จ้าจ้าเจ็บท้องน้อยเคยเจ็บตรงนี้ก็บ่เจ็บ
ครับ
เหี่ยวก็ใสสะอาดไม่เหม็น
อ๋อครับ
สะอาดทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเรา
ครับ
ดีหมด